มาครับพี่ๆชมบรรยากาศ ดวงอาทิตย์ กำลังจะตกดิน ดวงอาทิตย์กำลังจะตกครับอยู่ที่เกาหลีนะครับ นะครับชมรับชมด้วยกันนะครับผม นี่ดูบรรยากาศช่วง เย็นๆครับ ช่วงหกโมงของเกาหลีครับผม ดูวิวไปด้วยกันครับภูเขาวิวภูเขา หลังคาโรงงานเฟอร์นิเจอร์ ส่วนฝั่งโน้นก็ลงได้ครับคนไทยก็อยู่ ห้าหกคนครับฝั่งโน้น อ่าลงได้ครับที่มองเห็นรถนั่นแหละ อยู่ตรงข้ามกับโรงงานไข่นุ้ยนี่แหละครับ เป็นลงได้ ดูนะครับดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว ช่วงเวลาหกโมง มีต้นไม้อยู่สองต้นเนี่ยครับบังอยู่หน่อยหนึ่ง ชมวิวกับไข่นุ้ยไปด้วยกันนะครับ ภูเขา ต้นไม้ ภูเขาล้อมรอบโรงงานไข่นุ้ยครับ นี่กำลังเก็บบอล ชิ้นงานลูก ที่ไข่นุ้ยทำนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นโรงผ้าครับ ภูเขา ข้างโรงงานไข่นุ้ยครับผม ขอบคุณพี่ๆนะครับที่รับชมคลิปนะครับกดไลค์กดแชร์ไข่นุ้ยด้วยนะครับผมกดติดตามไข่นุ้ยด้วยครับขอบคุณครับ